สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Suryaputra Channel วันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เป็นประเด็นร้อนของสังคมออนไลน์นะเรื่องราวของตรีมูรติบริเวณหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ก็เพิ่งจะมีการบวงสรวงไปเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์โดยบอกว่าเป็นร่างรวมของเทพทั้ง 3 ในศาสนาฮินดูอันได้แก่พระพรหมพระนารายณ์พระศิวะเรียกว่าพระตรีมูรติแต่มี 5 เศียรไม่ถือสัตราวุธใดๆโดยบอกว่าเทวรูปองค์นี้ตั้งอยู่บริเวณเซ็นทรัลเวิลด์จำลองรูปแกะสลักไม้อยุธยาแต่แท้ที่จริงแล้วในประติมานวิทยาที่แท้จริงเนี่ยเทวรูปดังกล่าวไม่ใช่ตรีมูรติแต่หากเป็นพระศิวะ5 เศียรที่เรียกว่าพระสทาศิวะหรือศิวะปัญจมุขขีคำว่าตรีมูรติมาจากคำผสมสองคำคือคำว่าตรีแปลว่า3มูรติแปลว่ารูปย่อมหมายถึง3รูปของ3มหาเทพถ้าไปดูศิลปะขอมแล้วเนี่ยตรีมูรติจะแยกเป็นเทพเจ้า3องค์อย่างชัดเจนไม่ได้รวมเป็นองค์เดียวและมี5เศียรครับส่วนองค์กลางก็คือพระศิวะ5เศียรหรือสทาศิวะองค์เดียวกับที่อยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์องค์นี้แต่โดนปลดอาวุธออกไปตามที่บอกข้างต้นครับตรีมูรติยังมีอวตารมาเป็นฤาษีในโลกมนุษย์โดยเป็นอวตารหนึ่งของพระนารายณ์มีนามว่าพระทัตตาเตยะเรื่องราวของพระตรีมูรติหรือพระทัตตาเตยะมีเล่าว่าการละครั้งหนึ่งมีฤาษีท่านหนึ่งมีนามว่ามันทวยะกำลังนั่งบำเพ็ญพรตใต้ต้นไม้ใหญ่บริเวณนั้นเงียบสงบมากไม่มีใครมารบกวนแต่วันหนึ่งก็มีพวกโจรขโมยทองในท้องพระคลังผ่านมาพวกเขาเห็นอาสมของฤาษีจึงแอบเอาถุงทองไปซ่อนในไหพวกทหารของพระราชาก็ตามมาเจอและสอบถามแต่ฤาษีไม่ตอบเพราะถือศีลอยู่พวกทหารจึงคิดว่าฤาษีเป็นขโมยจึงเข้าไปค้นอาสมและพบสมบัติที่โจรขโมยมาและซ่อนไว้ในไหบ้านฤาษีพวกทหารก็เลยเข้าใจผิดจับฤาษีไปลงโทษจึงโดนพระราชาลงโทษให้ถึงตายด้วยการเอาไม้เสียบตูดประจานบางทีก็บอกว่าแขวนไว้กับต้นไม้จนกว่าจะตายส่วนอีกด้านหนึ่งของป่าก็มีสตรีนามว่าศีลวตีหรือสุมตีนางมีสามีที่พิการง่อยเปลี้ยคอยแบกสามีไปไหนมาไหนตลอดเวลาวันหนึ่งสามีก็อยากไปหาโสเภณีนางศีลวตีก็ยังยินยอมเดินพาไปในป่ายามมืดค่ำเนื่องจากนางมองไม่เห็นทางจึงไปชนกับฤาษีมันทวยะที่โดนแขวนอยู่เมื่อฤาษีเสียสมาธิก็โกรธมากสาปให้สามีของศีลวตีต้องตายทันทีเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นทั้งสองกลับบ้านมาด้วยความตกใจนางศีลวตีจึงอธิษฐานด้วยตบะของนางว่าด้วยสัจจะและความซื่อสัตย์ของข้าขอให้พระอาทิตย์ไม่ขึ้นอีกเลยเพื่อรักษาชีวิตสวามีของหม่อมฉันทำให้พระอาทิตย์หายไปโลกธาตุเกิดในความมืดชาวบ้านต่างตกใจและเดือดร้อนที่พระอาทิตย์ไม่ขึ้นพระอินทร์จึงไปร้องเรียนต่อพรหมเทพส่วนพระพรหมเนี่ยมีก็มันไม่มีนะบอกว่าข้าทำอะไรกับแรงอธิษฐานของศีลวตีไม่ได้ยกเว้นเพื่อนของนางก็คืออนาสูยาเท่านั้นบรรดาเทวดาสามเทพจึงพากันไปหาอนาสูยาเมียของฤาษีอัตริเมื่อนางทราบความทุกข์ร้อนของเทวดาก็ตกลงและไปหานางศีลวตีเมื่อนางเข้าไปหาแล้วก็กล่อมว่าหากพระอาทิตย์ขึ้นแล้วสามีของนางตายตามคำสาปก็จะชุบชีวิตให้ในภายหลังศีลวตีก็ตกลงว่าแล้วพระอาทิตย์ก็ขึ้นมาอีกครั้งสามีของนางก็ตายทันทีตามคำสาปของฤาษี นางอนาสุยาจึงไร่มนต์บอกยมราชด้วยสัจจวาจาที่ข้าบำเพ็ญมาโดยตลอดโปรดคืนชีวิตของสามีนางศีลวตีด้วยเถิดพูดจบสามีของศีลวตีก็คืนชีพทันทีศีลวตีก็กล่าวขอบคุณถ้าไม่ชื่อเสียงของนางอนาสุยาขจรไกลร่ำลือไปถึงสามเทวีเลยทีเดียวทั้งนี้อนาสุยาได้ชื่อว่าปรนนิบัติสามีได้ยอดเยี่ยมและได้เกิดเสียงซุบซิบนินทาว่าเป็นภรรยาที่ยอดเยี่ยมยิ่งกว่าชายาของมหาเทพทั้งสามมันได้แก่พระสรัสวตีพระแม่ลักษมีและพระแม่อุมาหรือปารวตีเทวีทั้งสามก็ประหลาดใจและหมั่นไส้ว่านางยอดเยี่ยมขนาดนั้นเลยเหรอแบบนี้ต้องพิสูจน์หน่อยแล้วขณะนั้นฤาษีอัตริกับนางอนาสุยาปรารถนาจะได้ลูกเป็นอวตารของพระตรีมูรติเทพทั้งสามฤาษีอัตริจึงไปบำเพ็ญบนยอดเขาทำให้โลกธาตุเกิดความร้อนไปถึง3โลกมหาเทพทั้งสามก็ต้องการพิสูจน์ว่านางเป็นซุปเปอร์เมียแบบที่เขาล่ำลือจริงหรือเปล่าจึงแปลงร่างเป็นฤาษี3คนและไปหานางอนาสุยานางก็ต้อนรับตามธรรมเนียมพราหมณ์ฤาษีแปลกหน้าก็อ้างว่าเรามีข้อวัตรที่ประหลาดหน่อยก็คือจะรับอาหารโดยตรงจากมือของนางเท่านั้นแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมสำหรับภรรยาที่มีสามีแล้วแต่จะปล่อยให้แขกหิวก็ผิดหลักพระเวทอีกนางอนาสุยาก็เลยเอะใจว่านักบวชสัญญาสีไม่น่าจะขออะไรไม่เหมาะสมเช่นนี้นอกจากเป็นการทดสอบของมหาเทพนางจึงอธิษฐานให้เทพทั้งสามกลายเป็นทารกแล้วจึงสามารถป้อนอาหารจากมือได้เหมือนแม่ป้อนลูกและคิดจะไม่ให้สามเทพกลับร่างได้สักระยะเทวีทั้งสามก็ได้ประจักษ์แล้วว่านางช่างเป็นสตรีในอุดมคติจริงๆจึงมาขอร้องให้คืนสวามีทั้งสามเป็นผู้ใหญ่ดังเดิมนางก็เลยตกลงจากนั้นพระตรีมูรติก็ได้ให้พรว่าจะอวตารลงมาเป็นบุตรของนางสามคนพระพรหมก็ได้ส่งอวตารลงมามีนามว่าพระโสมะผู้สงบเสงี่ยมภายหลังจะได้เป็นเทพประจำพระจันทร์พระศิวะก็ส่งความโกรธอวตารลงมามีชื่อว่าฤาษีทุรวาสมีนิสัยที่โมโหร้ายโกรธง่ายเกรี้ยวกราดภายหลังก็มาเป็นฤาษีจอมสาบเทวดาส่วนพระนารายณ์ก็อวตารลงมาเป็นพระทัตตาเตยะเด็กผู้ใจดีใฝ่เรียนชอบช่วยมารดาเลี้ยงวัวและไม่ทรงรังเกียจสัตว์ที่ดูต่ำต้อยเช่นสุนัขพระทัตตาเตยะจึงเป็นอวตารหนึ่งของพระนารายณ์และมักจะเรียกว่าพระตรีมูรติท้องถิ่นของอินเดียเมื่อโตมาก็ได้ขนานนามว่าคุรุทัตตาตริยะมีคัมภีร์ชื่อว่าอวทูตคีตาไม่สังกัดลัทธินิกายใดเป็นพิเศษมีลูกศิษย์ลูกหามากมายเน้นคำสอนสู่การหลุดพ้นโมกขสะไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับความรักรูปวาดก็มักจะเป็นเทพสามเศียรถือหม้อน้ำมีสุนัขสี่ตัวแทนพระเวททั้งสี่และทรงศาสตราวุธของเทพทั้งสามทั้งนี้พระทัตตาตริยะเป็นอาจารย์ของกษัตริย์อรชุนพันมือหรืออีกชื่อหนึ่งว่าอรชุนกาตวิริยะผู้พิชิตทศกัณฐ์ได้คนแรกเป็นผู้ทำให้กษัตริย์อรชุนมีพันมือมีพละกำลังที่แข็งแกร่งและจะตายได้ด้วยฝีมือพระนารายณ์เท่านั้นครับส่วนพระสทาศิวะหรือศิวะปัญจมุขีที่มี5เศียรคือพระศิวะร่างเดิมที่สุดในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเป็นสิ่งแรกที่ถือกำเนิดจากความว่างเปล่าเดิมทีแล้วพระศิวะหรืออีศวรนั้นไร้รูปแต่ได้แสดงมาเป็นรูปสทาศิวะหรือพระปรเมศวรจากนั้นก็เอาครึ่งหนึ่งของตัวเองมาสร้างเป็นพระที่ศักติเทพสตรีคนแรก จากนั้นก็ทรงสร้างศิวโลกสวรรค์ของพระองค์เองขึ้น จากนั้นก็ทรงสร้างพระวิษณุ และพระวิษณุก็ได้ให้กำเนิดพระพรหมโดยงอกดอกบัวออกมาจากสะดือ ในดอกบัวนั้นก็เกิดพระพรหมขึ้น เมื่อพระพรหมรู้ตัวแล้ว ก็สร้างโลกสร้างจักรวาลขึ้นมาอีกที เป็นการข่มของไสยวะนิกายว่า พระศิวะสร้างพระนารายณ์และพระพรหมขึ้นมาอีกทีครับ เรื่องราวของพระตรีมูรติและพระสทาศิวะก็จบลงตรงนี้ เพื่อนๆไม่ต้องการพลาดคลิปใหม่ๆก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อความก่อนใครได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนครับ สวัสดีครับ